สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Walailak Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะมาร่วมพูดคุยในเรื่องของศักยภาพ ความพร้อม และความเคลื่อนไหวในทุกมิติของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กับดิฉันจินตนาสุดสะอาดรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะถือว่ามีความสำคัญมากๆค่ะเพื่อแน่ใจว่าการทดสอบการวิเคราะห์โรคต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างแม่นยำมีระบบและมีคุณภาพสูงสุดค่ะและในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เนี่ยมีหลายมาตรฐานนะคะซึ่งล่าสุดค่ะโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะก็ได้รับมาตรฐานคุณภาพทางห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทำไมเราถึงหยิบยกประเด็นนี้มาพูดในรายการนะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะไม่มีใครอยากเจ็บป่วยแต่ถ้าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยใครๆก็อยากเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลที่มีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยค่ะขอต้อนรับผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านนะคะท่านแรกค่ะเทคนิคการแพทย์หญิงพรใจบัวหลวงรักษาการแทนหัวหน้าฝ่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ค่ะท่านที่สองนะคะเทคนิคการแพทย์หญิงชนกกานต์ ทิพรัตน์รักษาการแทนหัวหน้าแผนกคลังเลือดและการบริการโลหิตค่ะ ท่านที่สามนะคะเทคนิคการแพทย์หญิงมนทิราโภคากรนักเทคนิคการแพทย์ทั้งสามท่านอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับทั้งนักเทคนิคการแพทย์ทั้งสามท่านนะคะขออนุญาตนะคะนำคุณผู้ชมไปชมคลิปของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ในเรื่องของการได้รับมาตรฐานคุณภาพห้องปฏิบัติการกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องปฏิบัติการ นะครับของเทคนิคการแพทย์ ของศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยลักษณ์นะครับ พาทุกท่านมารับฟังเกี่ยวกับเรื่องความพร้อมของศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยลักษณ์ในการตรวจทางเทคนิคการแพทย์นะครับแต่ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านนะครับว่าศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยลักษณ์เนี่ยเราก็พยายามที่จะพัฒนาให้เป็นโรงพยาบาลที่มีคุณภาพสูงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราดำเนินการเรียบร้อยไปแล้วก็คือในส่วนของการผ่านการประเมิน เอช เอ นะครับก็คือระดับของโรงพยาบาลระดับสองตอนนี้เราผ่านแล้วนะครับเราก็ก้าวเข้าสู่การขอการรับรองโรงพยาบาลนะครับระดับสามหรือทั้งระบบต่อไปนะครับซึ่งคาดว่าเราจะดำเนินการในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือในส่วนของห้องปฏิบัติการทางเทคนิคการแพทย์นะครับอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาที่ผู้ป่วยมาตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังหรือว่าตรวจสุขภาพนะครับก็ต้องมาเจาะเลือดแล้วก็ส่งสิ่งตรวจนี้ไปให้ทางห้องปฏิบัติการในการตรวจห้องปฏิบัติการของเรานะครับก็มีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรเรื่องเครื่องมือนะครับพร้อมทั้งกระบวนการในการที่จะวิเคราะห์ทดสอบเพื่อให้ได้ผลที่แม่นยำและส่งผลนี้ไปให้แพทย์วินิจฉัยต่อไปนะครับว่าผู้ป่วยแต่ละท่านเนี่ยมีความเสี่ยงกับโรคต่างๆเนี่ยอย่างไรบ้างแล้วก็เราก็พยายามที่จะพัฒนาห้องปฏิบัติการเนี่ยครับให้ได้มาตรฐานให้มีคุณภาพตามที่กำหนดนะครับสิ่งแรกที่เราดำเนินการไปแล้วก็คือวันนี้เราได้รับการรับรองการผ่านห้องปฏิบัติการทางเทคนิคการแพทย์นะครับหรือว่า แอล เอ นะครับโดยสภาเทคนิคการแพทย์รับรองตั้งแต่เรื่องของสถานที่นะครับว่าเป็นยังไงรับรองเกี่ยวกับบุคลากรแต่ละท่านเนี่ยมีความเชี่ยวชาญยังไงรับรองเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องมือของเราเนี่ยมีมาตรฐานไหมมีการบำรุงรักษาไหมมีการสอบเทียบไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขารับรองและนอกจากนี้การรับรองก็จะเชื่อมโยงไปถึงกระบวนการในการตรวจก่อนส่งก่อนตรวจจะต้องทำยังไงระหว่างตรวจจะต้องทำยังไงและก็หลังตรวจต้องทำยังไงและการรายงานผลเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นมาตรฐาน แอล เอ ที่กำหนดไว้และเป็นสิ่งที่น่าดีใจนะครับเพราะว่าห้องปฏิบัติการของศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยเนี่ยเราผ่านการรับรองเรียบร้อยแล้วและเราก็จะมุ่งต่อไปนะครับเพื่อการรับรองมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ซึ่งเราก็คิดว่าเราวางแผนที่จะไปให้ถึง เพราะว่าเรื่องมาตรฐานเป็นเรื่องที่จะการันตีได้นะครับว่าผู้ป่วยทุกท่านที่มาที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นแผนกไหน เรามีมาตรฐานท่านก็ได้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ดูแลท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดเพราะฉะนั้นท่านได้เชื่อใจได้นะครับว่าสิ่งที่เราดำเนินการทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐาน และสุดท้ายการดูแลรักษาท่านก็เป็นมาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ตามฝากทุกท่านนะครับช่วยกันติดตามความก้าวหน้าของศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยเราก็จะพยายามที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยเป็นสถานที่ที่ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะมาช่วยท่านให้หายป่วยดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของท่านนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคลิปข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ละค่ะก็ต้องสอบถามนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของความสำคัญนะคะแล้วก็กระบวนการขั้นตอนการทำงานของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยกระบวนการขั้นตอนการทำงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรต้องถามทางพี่พรใจแล้วล่ะค่ะ
ค่ะในส่วนของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะเราก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการเก็บสิ่งส่งตรวจการตรวจสอบความถูกต้องของสิ่งส่งตรวจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการทดสอบทางห้องปฏิบัติการการตรวจวิเคราะห์การรายงานผลนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยผลที่มีความถูกต้องแม่นยำนะคะก็จะ ใช้ประกอบการวินิจฉัยของแพทย์นะคะเพื่อที่จะให้แพทย์เนี่ยติดตามการรักษาของผู้ป่วยนะคะรวมทั้งการประเมินภาวะสุขภาพของผู้รับบริการนะคะเพื่อที่จะทำการรักษาหรือว่าป้องกันโรคได้อย่างทันท่วงทีค่ะในส่วนของกระบวนการงานของห้องปฏิบัติการนะคะตามมาตรฐานแล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะก็จะมีส่วนของขั้นตอนก่อนการตรวจวิเคราะห์นะคะหรือที่เรียกว่า pre-analytical นะคะก็จะเป็นกระบวนการของการเก็บสิ่งส่งตรวจนะคะเช่นว่าเรื่องของการเจาะเลือดการการแนะนำการเก็บสิ่งส่งตรวจที่เป็นการเก็บปัสสาวะการเก็บเสมหะนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบความถูกต้องของสิ่งส่งตรวจที่ส่งมาจากแผนกต่างๆภายในโรงพยาบาลนะคะ การเตรียมความพร้อมของสิ่งส่งตรวจเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการที่สองก็คือขั้นตอนของการตรวจวิเคราะห์หรือที่เรียกว่า analytical นะคะในการตรวจวิเคราะห์เนี่ยก็จะมีการตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือและก็เทคโนโลยีนะคะที่ทันสมัยประกอบด้วยเครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติค่ะในขั้นตอนนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องนะคะโดยการทดสอบคุณภาพภายในก่อนที่จะรันหรือว่าตรวจวิเคราะห์สิ่งส่งตรวจของผู้ป่วยก่อนรายงานผลนะคะส่วนขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนของ กระบวนการหลังการตรวจวิเคราะห์นะคะหรือที่เรียกว่า post analytical นะคะก็จะเป็นการรายงานผลการตรวจนะคะเพื่อให้ผู้รับบริการแล้วก็แพทย์เนี่ยใช้ในการประกอบการวินิจฉัยโรคนะคะ อันนี้ก็คร่าวๆในกระบวนการการทำงานของห้องแลบค่ะ
โอ้โหนะคะเห็นจากภาพ insert เมื่อสักครู่เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยพร้อมกับบุคลากรที่ทำงานอย่างเอ่อเอ่อ เขาเรียกว่ามืออาชีพกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยเรามีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาผนวกใช้กับการวินิจฉัยหรือว่าการทดสอบทางการแพทย์ในห้องห้องปฏิบัติการนี้ด้านไหนบ้างคะ
ก็จะมีทั้งในด้านของเครื่องมือที่ตรวจวิเคราะห์นะคะ ซึ่งเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยค่ะของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ของศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยค่ะก็จะเป็นเครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติทั้งหมด รวมถึงในในส่วนของระบบสารสนเทศ ซึ่งระบบระบบสารสนเทศทางห้องปฏิบัติการเนี่ยค่ะซึ่งจะเรียกว่า แอล ไอ เอส ค่ะก็คือจะเป็นระบบที่มีการลิงก์ผลมาจากเครื่องการเครื่องตรวจวิเคราะห์มายังระบบเพื่อที่จะป้องกัน เขาเรียกว่าป้องกันความผิดพลาด ในในค่าผลการตรวจวิเคราะห์ที่จะออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่าที่ได้จากเครื่องก็จะมีจะมีการลิงก์เข้าระบบ แอล เอส โดยอัตโนมัติ โดยที่จะไม่มีการไปจดค่ามาเพื่อเพื่อป้องกันความความผิดพลาดของค่าการตรวจวิเคราะห์ด้วยค่ะ
อื ม เรามีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาผนวกใช้กับการทำงานทำให้การทำงานเนี่ยดูมีระบบมากยิ่งขึ้นแล้วก็ป้องกันการบกพร่องของข้อมูลด้วยทำให้ข้อมูลเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยค่ะทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะมาร่วมพูดคุยเนี่ยแน่นอนเราได้ชมคลิปวิดีโอนะคะจากโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ที่ส่งมาในเรื่องของการได้รับการรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการทีนี้อยากทราบแล้วล่ะค่ะว่าการได้รับการรับรองเนี้ยมันคือการรับรองเกี่ยวกับอะไรและมีความสำคัญอย่างไรบ้างค่ะเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
การรับรองนี้เป็นการรับรองมาตรฐานคุณภาพห้องปฏิบัติการของสภาเทคนิคการแพทย์นะคะ โดยชื่อมาตรฐานเนี่ยก็คือมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งห้องปฏิบัติการของศูนย์การแพทย์นะคะ เราก็ผ่านการรับรองมาตรฐานนี้ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ถามว่ามาตรฐานนี้มีความสำคัญหรือว่ามีกระบวนการที่จะได้มายังไงนะคะ ในการในการขอรับรองมาตรฐานเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะก่อตั้งระบบคุณภาพของห้องปฏิบัติการขึ้นมานะคะ แล้วก็รักษาไว้ซึ่งระบบคุณภาพรวมทั้งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในกระบวนการรับรองเนี่ยก็จะผ่านการรับรองโดยผู้ตรวจประเมินจากสภาเทคนิคการแพทย์นะคะ ที่ลงมาเยี่ยมตรวจประเมินค่ะ
อืมซึ่งการรับรองมาตรฐานนี้ในวงการของเอ่อทางเทคนิคการแพทย์ทุกโรงพยาบาลจะต้องได้รับมาตรฐานนี้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ เหมือนเป็นข้อกำหนดของเชิงวิชาชีพค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นการบังคับว่าแต่ละโรงพยาบาลจะต้องทำ
อ๋อ
แต่ว่าในส่วนของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เองค่ะ
ค่ะ
เรามองถึงเอ่อเรื่องของผลการตรวจที่จะมีความถูกต้องแม่นยำนะคะ เพื่อประโยชน์ของผู้รับบริการนะคะ เราจึงเข้าสู่กระบวนการขอรับรองมาตรฐานค่ะ
อ่าซึ่งได้มาการรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการทางการแพทย์แน่นอนว่าเป็นการตอกย้ำความมั่นใจเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่มาใช้บริการนั่นเองนะคะทีนี้จะมีประโยชน์ยังไงต่อผู้ใช้บริการบ้างคะอันนี้มีประโยชน์ต่อโรงพยาบาลและต่อผู้ใช้บริการล่ะคะ
ในแง่ของผู้รับบริการนะคะ ก็มองว่า เราปฏิบัติงานภายใต้มาตรฐานวิชาชีพ แล้วก็อยู่บนทำรงไว้ซึ่งระบบคุณภาพอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้รับบริการสามารถเชื่อมั่นได้นะคะว่า ในการมารับบริการที่ศูนย์การแพทย์ การรับบริการที่ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะ ผลจะมีความถูกต้องแม่นยำค่ะ เพื่อที่จะแพทย์เนี่ยใช้ในการประกอบการวินิจฉัยในการประกอบการรักษานะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะได้เป็นผลดีนะคะต่อผู้ที่มาใช้บริการนะคะทีนี้มาทางด้านของพี่เนตรกันบ้างนะคะเราอยู่กับหัวหน้าแผนกคลังเลือดและการบริการโลหิตแน่นอนว่าเรื่องเลือดเนี่ยต้องถามพี่กันเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เนี่ยกระบวนการทำงานของ ในเรื่องของห้องแผนกเลือดค่ะเรามีกระบวนการทำงานยังไงบ้างคะเราได้เลือดมาแล้วเรานำไปส่งที่ไหนอะไรยังไงคะ
ค่ะตอนนี้นะคะโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ของเรานะคะก็มีการรับเลือดมาจากสองทางนะคะก็คือรับมาจากศูนย์บริการโลหิตของกาชาดภาคอะค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะกับอีกอย่างนึงก็คือเราจะเปิดรับบริจาคเลือดเองค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมาปั่นแยกส่วนประกอบเลือดเองแล้วก็เอามาใช้ในโรงพยาบาลของเราค่ะ ซึ่งเลือดทุกถุงนะคะที่เราจะเปิดรับบริจาคเองเนี่ยเราก็จะต้องมีการตรวจคัดกรอง
อืม ค่ะ
โรคอะค่ะที่ที่ศูนย์บริการโลหิตกาชาดค่ะที่ทุ่งสง
คือ ค่ะอ๋อศูนย์บริการโลหิตที่ทุ่งสงใช่ไหมคะทีนี้ค่ะพี่การสอบถามนิดนึงค่ะพี่เนตรนะคะขอขออนุญาตค่ะสอบถามนิดนึงว่า
ใช่ค่ะ
ธนาคารเลือดสต็อกเลือดเนี่ย จะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่ากว่ากว่าอัตราเท่าไหร่คะที่เราจะจะมีคงเลือดเอาไว้อะค่ะ
ค่ะคือตอนนี้โรงพยาบาลเรานะคะก็มีสต็อกเลือดนะคะเพียงพอให้กับผู้ผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลค่ะแต่ว่าเหมือนถ้าถ้าเลือดเราขาดแคลนนะคะเราก็สามารถที่จะ
อืม ค่ะ
ไปเบิกใช้เลือดกับ ภาคบริการโลหิตที่สิบเอ็ดก็คือกาชาดทุ่งสงอะค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีผู้บริจาคโลหิตจำนวนมากนะคะในจังหวัดนครศรีธรรมราชอะค่ะเข้ามาบริจาคเลือดทุกวันค่ะทำให้สต็อกของเราก็คือมีการแบบเพียงพอนะคะ
อ่าก็คือประเด็นคำถามก็ต้องการถามพี่เนตรว่าสต็อกเลือดมีเพียงพอหรือไม่คำตอบก็คือ่มีเพียงพอนะคะทีนี้เนี่ยสอบถามเป็นความรู้เพิ่มเติมค่ะพี่เนตร
ใช
สำหรับบุคคลที่ บริจาคเลือด เราจะต้องมีมีเขาเรียกว่า กฎเกณฑ์หรือว่ามีการจำแนกยังไงบ้างคะถึงจะบริจาคเลือดได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆการบริจาคเลือดนะคะสามารถที่จะทำได้ทุกคนแต่ว่ามันจะมีเกณฑ์ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะทางโรงพยาบาลเราก็คือเอาเกณฑ์อันนั้นนะคะมาใช้ก็คือจะต้องมีน้ำหนักอะค่ะมากกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไปแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดี
ถ้าเรื่องของน้ำหนักโอเคได้อันนี้พิธีกรได้ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือ สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไปค่ะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็เหมือนไม่ได้ทานยาวิตามินอะไร
อืม
ก็สามารถบริจาคได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การบริจาคเลือดถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ดีต่อสุขภาพไหมคะ
ใช่ค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะจริงๆอยากให้ทุกท่านนะคะรับบริจาคมีการบริจาคเลือดทุกๆสามเดือนค่ะเราสามารถที่จะมีการบริจาคเลือดได้ทุกๆสามเดือนเลยนะคะ
อืม
โดยที่ไม่ได้เป็นอันตรายกับผู้บริจาคเลือดค่ะ
ค่ะทีนี้เมื่อสักครู่ สอบถามทางพี่พรใจค่ะห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ที่เราได้รับการรับรองจากมาตรฐานเนี่ยเรามีการรับรองจากหน่วยงานไหนคะ
เป็นมาตรฐานของสภาวิชาชีพค่ะก็คือสภาเทคนิคการแพทย์ค่ะ ค่ะเป็นมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้ถือว่าเราได้รับการประเมินห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีครั้งแรกจะต้องมีครั้งต่อๆไป
ค่ะ
ซึ่งจำเป็นไหมคะว่าผ่านครั้งแรกแล้วเนี่ยเราจะต้องไปในขั้นต่อไปอะค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วตามมาตรฐานงานของสภาเทคนิคการแพทย์นะคะจะต้องมีการขอรับรองหรือว่าตามภาษามาตรฐานก็คือขอ รี แอล เอ ค่ะทุกๆสามปี
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าเราก็จะต้องมีการพัฒนาคุณภาพอยู่ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะเพื่อที่จะพอครบรอบสามปีเราก็จะได้ยื่นขอประเมินใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กระบวนการขั้นตอนตอนที่เอ่อเขามีทีมมาลงมาประเมินไหมคะ
ค่ะก็คือกระบวนการขั้นตอนนะคะเรามีการเตรียมความพร้อมตามมาตรฐานกำหนดนะคะแล้วก็ขอยื่นขอยื่นเอกสารขอรับการประเมินค่ะก็จะมีการจัดทีมลงมาประเมินโดยหัวข้อของการประเมินเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นหมวดมีอยู่ประมาณ สิบ ข้อ สิบ หมวดค่ะ แล้วก็ checklist มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ข้อ ก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องขององค์กรและการบริหารบุคลากร เครื่องมือกระบวนการตรวจวิเคราะห์ การพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง การตอบสนองความพึงพอใจของผู้รับบริการค่ะ ก็คือครอบคลุมทุกทุกด้านทุกมิตินะคะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางเอ่อเขาเรียกว่าทีมงานได้มีการเตรียมตัวหรือว่ามีการเอ่อเตรียมเตรียมตัวยังไงบ้างที่เอ่อจะเขาเรียกว่าเวลาเขาลงมาประเมินเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ ค่ะ
เราเตรียมตัวกันหนักแค่ไหนคะ
จริงๆแล้วพอเราเริ่มเข้าสู่กระบวนการขอรับรองอะค่ะเราก็จะต้องมีการวางแผนกันก่อน
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารคุณภาพเรื่องของบันทึกแบบฟอร์มต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการวางแผนแล้วก็มีการ มอบหมายแบ่งงานกันซึ่งบุคลากรของฝ่ายห้องปฏิบัติการทุกคนก็จะมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของงานคุณภาพทุกคนค่ะ
ค่ะอ่ะแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ก็จะมีอย่างเช่นน้องมนทิราก็จะรับผิดชอบในเรื่องหมวดของเครื่องมือค่ะ
ค่ะ
ในหมวดของเครื่องมือเองก็จะต้องมีเรื่องของทะเบียนเครื่องมือบัญชีรายชื่อเครื่องมือแล้วเราก็จะต้องการทำการสอบเทียบค่ะนั่นคือการแคลิเบรตหรือสอบเทียบเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องมือเหล่านั้นนะคะมันยังเที่ยงตรงแม่นยำอยู่สำหรับการตรวจวิเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของน้องชนกการก็จะดูแลในส่วนของงานธนาคารเลือดครอบคลุมงานธนาคารเลือดค่ะ
อืมนะคะถือว่าเป็นการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะคะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการได้รับมาซึ่ง ใบรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการทางการแพทย์แน่นอนว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ฝ่ายนี้ฝ่ายเดียวเท่านั้นเป็นความร่วมมือกันทั้งโรงพยาบาลนั่นเองค่ะทีนี้ในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ที่พี่บอกว่าได้มีการฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาพัฒนาทักษะอย่างไรบ้างที่ให้มีความเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพอยู่เสมอกับการรับรองมาตรฐานที่เราได้รับค่ะ
จริงๆหมวดบุคลากรก็เป็นหนึ่งในหมวดที่มาตรฐานกำหนดนะคะว่าจะต้องมีการพัฒนาตนเองการฝึกอบรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนก็คือว่าเหมือนกำหนดเป้าหมายไว้ว่าบุคลากรของฝ่ายเราฝ่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะก็จะต้องได้รับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างน้อยหนึ่งคนต่อครั้งต่อปีค่ะ
อืม ทีนี้มีการวางแผนในเรื่องของการพัฒนาทางการแพทย์สำหรับงานพัฒนาคุณภาพตรงนี้ว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วในแผนของการพัฒนางานคุณภาพนะคะในในแต่ละวันเนี่ยเราก็มีการพัฒนางานคุณภาพการควบคุมคุณภาพของเครื่องมือตรวจวิเคราะห์อยู่แล้วนะคะโดยกระบวนการรับรองของมาตรฐาน แอล เอ เองก็จะต้องรับรองทุกสามปีซึ่งอันนี้เราก็จะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนอกเหนือจากมาตรฐานของ แอล เอ แล้วอะค่ะก็จะมีมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นมาตรฐานรับรองห้องปฏิบัติการแล้วก็เป็นมาตรฐานของระบบ ไอ เอส โอ ค่ะ อันนี้ในอนาคตก็คือเดี๋ยวเราก็จะพัฒนาขอรับรองในแต่ละมาตรฐานต่อไปค่ะเพื่อผู้รับบริการของเราที่จะได้ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่ถูกต้องแม่นยำค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โห เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เอ่อผู้ใช้บริการในเรื่องของการมามาใช้บริการตรงนี้ปัจจุบันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันจากที่เริ่มเปิดให้บริการมานะคะก็จำนวนผู้รับบริการก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะในส่วนของผู้รับบริการของโรงพยาบาลเองซึ่งก็ส่งผลมาถึงผู้รับบริการของห้องปฏิบัติการนะคะปัจจุบันนี้จำนวนผู้ป่วยเจาะเลือดที่เป็นผู้ป่วยนอกของห้องปฏิบัติการนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณวันละประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะ
อื ม
ค่ะนอกจากนี้เนี่ยในส่วนการเจาะเลือดนะคะขอเสริมเรื่องของเทคโนโลยีนิดนึงค่ะ
อ่าเชิญค่ะ
โรงพยาบาลของเราอะค่ะใช้ระบบของการกดคิวอัตโนมัตินะคะแล้วก็การติดฉลากหลอดเลือดแบบอัตโนมัติค่ะเพื่อลดขั้นตอนในการทำงานแล้วก็เพิ่มความถูกต้องแม่นยำในการบ่งชี้ตัวผู้ป่วยอะค่ะ
ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการนำนวัตกรรมสมัยใหม่มาร่วมใช้ในการทำงานด้วยใช่ไหมคะในการบริการพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเอ่อมีผู้ไปใช้บริการจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยแนะนำตามจุดหรือว่าขั้นตอนที่หนึ่งไปตรงไหนขั้นตอนที่สองไปตรงไหนตรงเนี้ยเราดูแลพี่น้องประชาชนตรงนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆสำหรับส่วนของโรงพยาบาลก็จะมีน้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะมีอยู่ประจำจุดเนาะตรงจุดที่จะเข้าออกอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็ถ้าผู้รับบริการมาก็มีสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ว่าจะไปใช้บริการจุดใดเขาก็จะแนะนำได้ค่ะแล้วก็ถ้ามาถึงส่วนของห้องเจาะเลือดนะคะหรือว่าของห้องปฏิบัติการนะคะก็จะมีน้องๆเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ที่เป็นจุดลงทะเบียนสำหรับผู้เจาะเลือดนะคะเขาก็จะคอยแนะนำวิธีการกดคิวการรับบริการขั้นตอนต่างๆอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ จองคิวเนี่ยจองออนไลน์ได้ไหมคะ
ตอนนี้ระบบจองคิวหมายถึงจองคิวเจาะเลือดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จองคิวจริงๆเจาะเลือดจะต้องหมายถึงณปัจจุบันนะคะผู้รับบริการของโรงพยาบาลก็จะเจาะเลือดตามออเดอร์ที่แพทย์มีการสั่งใช่ค่ะแต่กรณีที่นัดอย่างนี้ค่ะผู้ป่วยนัดของโรงพยาบาลเราสามารถมาติดต่อที่ห้องเจาะเลือดได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปที่จุดเวชระเบียนหรือไปพบแพทย์หรือไปที่พยาบาลก่อน
อ๋อ walk in ไปหน้างานเลยใช่ไหมคะอืม อ๋อค่ะ
เพื่อลดขั้นตอนว่ามาติดต่อห้องเจาะเลือดเจาะเลือดแล้วก็สามารถไปทานอาหารอะไรก่อนระหว่างที่รอผลเลือดได้เลยค่ะ
อ๋อ โอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นการให้บริการที่เอ่อเข้าถึงพี่น้องประชาชนนะคะทีเนี้ยมาทางเอ่อพี่เนตรบ้างถ้าเรื่องเลือดเนี่ยต้องคุยกับพี่เนตรพี่เนตรบอกว่าหนึ่งคนให้หลายคนรับการบริจาคเลือดเป็นการบริจาคที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทีเนี้ยเลือดหนึ่งเขาเรียกว่าเลือดหนึ่งหยดเลือดหนึ่งถุงเนี่ยสามารถจำแนกได้เป็นหลายประเภทเลยใช่ไหมคะพี่การค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือเหมือนตอนที่เรารับบริจาคเลือดเนาะเราก็จะรับบริจาคเลือดหนึ่งคนนะคะก็จะเป็นเหมือนถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์เขาจะเรียกว่าโฮบัตทีนี้หลังจากนั้นนะคะแผนกคลังเลือดของเรานะคะก็จะทำการปั่นแยกส่วนประกอบ
ค่ะ อืม
เลือดค่ะซึ่งก็จะได้ส่วนประกอบเลือดอ่ะหนึ่งถุงอ่ะก็คือจะได้หลายผลิตภัณฑ์มากค่ะเช่นได้เม็ดเลือดแดง เอฟ เอฟ พี ค่ะเกล็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะเอาไปให้ผู้ป่วยตามความต้องการของการใช้งานของแพทย์อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเลือดเนี่ยแน่นอนมีประโยชน์ช่วยเหลือได้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้สามารถนำไปช่วยเหลือโรคอะไรได้บ้างคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็คือเลือดเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ในหลายๆอย่างเช่นเหมือนการเกิดอุบัติเหตุการใช้เลือดแบบเยอะเกิดการบลีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสูญเสียเลือดอย่างรวดเร็วหรือว่าจะเป็นการแบบเป็นโรคต่างๆเช่นพวกทาลัสซีเมียไข้เลือดออกอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีการใช้เลือดแต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกัน
อ๋อ
ค่ะ
อืมนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความประสงค์อยากจะบริจาคเลือดนะคะอยากจะบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ก็มีให้บริการอยู่นะคะตอนนี้ก็กำลังเปิดรับบริจาคอยู่เหมือนกันนะคะแต่เดี๋ยวในเรื่องของการเตรียมตัวว่าจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหนจะต้องเตรียมตัวอย่างไรทั้งก่อนบริจาคเลือดหรือว่าหลังบริจาคเลือดนะคะเดี๋ยวก็จะมีคำตอบนะคะทีนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ในส่วนของการรับรองมาตรฐานคุณภาพในในเรื่องของห้องปฏิบัติการ เราคิดว่าเมื่อเราได้ในเรื่องของการรับรองมาตรฐานนี้มาค่ะทำให้เราเนี่ยเป็นการทำงานที่ รักษาคุณภาพในเรื่องของการได้รับมาซึ่งมาตรฐานตรงนี้ยังไงบ้างคะการทำงานที่รักษาคงคุณภาพเอาไว้ค่ะ
การทำงาน
ก็คือเหมือนพอเรามีมาตรฐานเราผ่านการรับรองอะค่ะเหมือนระบบอะมันถูกระบบคุณภาพถูกก่อตั้งขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ในการปฏิบัติงานของเราเปรียบเสมือนว่าเป็นการรักษาคุณภาพนั้นไว้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็แผนพัฒนาก็คือเป็นเพื่อพัฒนาคุณภาพนั้นต่อยอดไปเรื่อยๆก็คือคงไว้ซึ่งมาตรฐานนี้ไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งต่อไปที่เรารอผลการประเมินในรอบที่สองเนี่ยอีกนานไหมคะ
ค่ะ อีกสามปีค่ะ
อีกสามปีใช่ไหมคะเอออันนี้เป็นการขอครั้งแรกใช่ไหมคะ
สามปีค่ะ ขอครั้งแรกค่ะเนื่องจากว่าหน่วยงานเราก็เป็นหน่วยงานที่เพิ่งเปิดให้บริการนะคะ
อืม
เราก็เราก็มีใช้เวลาในการเตรียมการประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะในการที่จะขอรับรองค่ะในกระบวนการการขอรับรองก็จะมี การประเมิน internal ก่อนครั้งแรกค่ะแล้วก็แก้ไขสิ่งข้อกำหนดสิ่งที่ไม่สอดคล้องที่ผู้ประเมินแนะนำอะค่ะเราก็มีการแก้ไขหลังจากแก้ไขการตรวจติดตามครั้งแรกแล้วก็จะยื่นขอการตรวจติดตามที่เป็น external ก็คือตัวแทนจากสภาวิชาชีพมาประเมินค่ะ ค่ะ
อืมนะคะในครั้งต่อไปนะคะถือว่าถ้ามีข่าวดีเดี๋ยวเราก็จะเชิญพี่ๆนะคะมาร่วมรายการอีกนะคะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าเราในช่วงท้ายของรายการมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเอ่อการขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตนะคะซึ่งตอนนี้ที่ศูนย์การแพทย์ก็มีเปิดให้บริการแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะน้องๆนักศึกษาค่ะแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็มีน้ำหนักมากกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไปนะคะสามารถ สามารถเข้ามาบริจาคเลือดได้ที่ แผนกคลังเลือดและการบริการโลหิตนะคะที่อาคาร ซี ชั้นสองค่ะห้องธนาคารเลือดโดยสามารถบริจาคได้ทุกวันนะคะวันวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเวลา แปดโมงถึง สิบห้านาฬิกานะคะแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิด แปดโมงถึงเที่ยงค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เลือดที่ได้จากการบริจาคโลหิตทั้งหมดนะคะเราก็จะเอาไปให้ผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลใกล้เคียงของเราอะค่ะที่มาขอเบิกการใช้เลือดกับเราค่ะ
ต้องจองคิวล่วงหน้าอะไรยังไงไหมคะ หรือว่า walk in ได้เลย
ก็สามารถเข้าไป walk in ได้เลยค่ะแล้วก็ให้ถือบัตรประชาชนแล้วก็บัตรผู้รับบริจาคโลหิตด้วยนะคะ
ถ้าลืมบัตรประชาชนขึ้นมานี่ก็คือ
สามารถแจ้งเลขได้ค่ะ
<laughs> อ๋อ นึกว่าจะต้องกลับบ้านซะละนะคะอ่าสามารถมาแจ้งเลขที่หน้าเคาน์เตอร์ได้นะคะ
อ๋อไม่
ได้บริจาคแน่นอน แต่ในเรื่องของการเตรียมตัวล่ะคะ ก่อนที่มาบริจาคเลือดเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง พักผ่อนให้เพียงพอหรือว่ายังไงคะ เพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ ก็คืออยากให้ผู้บริจาคทุกคนนะคะมีการพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยห้าชั่วโมงนะคะแล้วก็ให้มีการรับประทานอาหารก่อนมาบริจาคเลือดค่ะแล้วก็มีการดื่มน้ำอย่างน้อยก็คือประมาณหนึ่งขวด
ค่ะ
ก่อนที่จะรับบริจาคเลือดอะค่ะ
อย่างบริจาคเลือดหนึ่งเดือนต่อหนึ่งคนเนี่ยสามารถบริจาคได้กี่ครั้งนะคะ มีข้อจำกัดไหมคะ
การบริจาคเลือดอะค่ะจะสามารถบริจาคได้ทุกๆสามเดือนค่ะเพราะว่าเหมือนไขกระดูกของเราอะค่ะมีการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะทุกๆสามเดือนก็เลยต้องมีการบริจาคเลือดทุกๆสามเดือนค่ะ
อ๋อ ค่ะนะคะ ก็คุณผู้ชมท่านไหนที่มีความประสงค์นะคะ อยากจะบริจาคโลหิตนะคะหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งคนให้หลายคนรับเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็สามารถ walk in มาได้ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะะเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการค่ะ เดี๋ยวอยากให้ ทั้งสามท่านนะคะ หรือว่าตัวแทนท่านใดท่านหนึ่งก็ได้ค่ะ ได้ฝากตอกย้ำความมั่นใจในเรื่องของการให้บริการทางโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากจะอ่า อยากให้ทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามารับบริการนะคะ มั่นใจได้ในมาตรฐานของการทำงานของห้องปฏิบัติการของเราค่ะก็คือทุกทุกคนที่ทำงานที่ห้องปฏิบัติการนะคะนักเทคนิคการแพทย์ทุกท่านก็คือทุกคนก็คือจะเน้นย้ำและก็ตระหนักถึงในเรื่องของมาตรฐานที่เราได้รับซึ่งมุ่งมุ่งเน้นในเรื่องของอ่าความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นหลักค่ะและความพึงพอใจของผู้รับบริการเป็นหลักค่ะ
ค่ะนะคะฝากคุณผู้ชมนะคะตอกย้ำความมั่นใจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะและเรื่องราวของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะที่ได้รับมาตรฐานคุณภาพทางห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวค่ะ และก็ยังคงไม่หยุดพัฒนานะคะ ในเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์ เพื่อที่จะให้ผู้ที่มารับบริการได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ตามสโลแกนที่เราได้ยินกันคุ้นหูค่ะ เพราะทุกเวลาของเราคือการดูแลคุณนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านค่ะ สำหรับท่านแรกนะคะ เทคนิคการแพทย์หญิงพรใจบัวหลวง รักษาการแทนหัวหน้าฝ่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะ ท่านที่สองค่ะ เทคนิคการแพทย์หญิงชนกกานต์ ทิพรัตน์ รักษาการแทนหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกคลังเลือด และการบริการโลหิตค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ เทคนิคการแพทย์หญิงมณฑิราโภคากร นักเทคนิคการแพทย์ ขอขอบคุณทั้งสามท่านที่มาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
รวมไปถึงขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอด สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจินตนาสุดสะอาดพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการทั้งสามท่าน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ